สวัสดีครับ FC ทุกท่าน เราก็มาที่ร้านนะครับ ขายเก้าอี้ขี้เกียจนะพี่น้องเอ้ย เอาจนได้เก้าอี้ขี้เกียจแบบของกัปตันนะ FC แบบของกัปตันดัมซิ่งนะ FC เก้าอี้ขี้เกียจ นี่ ได้มาแล้วพี่น้องเอ้ย 390 บาทนะฮะ เก้าอี้ขี้เกียจพี่น้อง ในที่สุดก็ได้มันมาครอบครอง งานนี้แหละขี้เกียจทั้งบ้าน <laughs> มันขึ้นชื่อว่าเก้าอี้ขี้เกียจนะพี่น้อง ใส่ได้ใครได้ไปนี่รับรองนอนเว็นหมดมื้อนะครับ ผมก็มาซื้อท่อนะ FC นี่เป็นท่อที่ใส่แผงโซลาร์เซลล์นะ นี่นะครับ ท่อใส่แผงโซลาร์เซลล์นะ FC เอาไว้ใส่แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ก็ลองดูนะ FC ลองดูก่อนว่ามันจะใช้ดีหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมันใช้ดีแล้วมันไม่ล้ม ผมก็จะมาซื้ออีกสองท่อนนะ FC ส่วนอันนี้เป็นท่อสำหรับเผาขยะนะ FC ซื้อไว้ไปเผาขยะนะครับ อันนี้ซื้อไว้เป็นเก้าอี้ขี้เกียจนะพี่น้อง ซื้อไว้นะครับ โอ้ หนักมากเลย ผมเพิ่งรู้นะว่าท่ออันเล็กเนี่ยแพงกว่าอันใหญ่ ไม่รู้เป็นเพราะสาเหตุอะไรนะ FC ท่อเนี่ยแพงกว่าท่ออันใหญ่นะครับ ท่ออันใหญ่ราคาถูก แต่ก็ท่ออันเล็กราคาแพง งงเลยผมนะ นี่นะท่านผู้ชมทุกท่าน ก็มาซื้อเก้าอี้ขี้เกียจแหละนะ FC ทุกท่าน แล้วก็ท่ออันนี้นะ ซื้อเอาไปติดแผงโซลาร์เซลล์ ถ้าเกิดว่ามันไม่เอนนะ ไม่เอียงเอนนะครับ มันก็จะซื้อมาใส่เพิ่มอีกสองอันนะ FC ลองเอาไปใช้ดูก่อนนะครับ นะ จริงๆ อยากได้สี่อัน แต่ว่าทางร้านเขามีแค่สองอัน ก็เลยเอาแค่นี้ไปก่อนนะ FC นะครับ วันนี้ได้ข่าวว่านะ FC อันนี้วันนี้นะ ได้ข่าวว่าท่านนายกจะเดินทางมาที่อำเภอกุสุมาลย์นะ FC ท่านนายกประยุทธ์อะนะครับ เห็นพ่อผมไปแต่งชุดหล่อไปต้อนรับอยู่เมื่อกี้นะฮะ โอ้ ซื้อไม้กวาดด้วยนะ FC เห็นพ่อผมแต่งตัวอย่างหล่อไปต้อนรับนายก เพราะว่าพ่อเป็นข้าราชการ FC เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนาะ นะครับ โอเคครับผม ก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม